สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่บาเบลนะคะ จะมาสอนสอวนเคมีนะคะ เป็นของปีที่แล้วข้อ 56 อ่ะนะคะ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันดีกว่านะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ 4.0 กรัมทำปฏิกิริยานะคะกับแคลเซียมคลอไรด์ 11.1 กรัมนะคะสังเกตโจทย์เขาให้สูตรมาแล้วเราก็ดูที่สูตรเลยเนาะนะคะ โดยมีน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ หลังจากเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์นะคะปฏิกิริยาเกิดสมบูรณ์นะคะ โจทย์ถามอะไรน้องๆดูนะคะ ถามผลิตภัณฑ์นะคะ หน่วยเป็นกรัมนะอ่ะโจทย์ข้อนี้ถามอะไรลูกถาม M ถูกไหมลูก แต่ M ในที่นี้เป็น M ของผลิตภัณฑ์นะ หน่วยเป็นกรัม ทีนี้ย้อนกลับไปดู โจทย์ให้อะไรมาสำคัญมากนะคะ โจทย์ให้นะคะปริมาณสารตั้งต้นมา โจทย์ให้ปริมาณสารตั้งต้นมา 2 ชนิดเลยเห็นป่ะ 4.0 กับ 11.1 หน่วยเป็นกรัมนะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ เราจะต้องทำไงก่อน เราก็ต้องหาตัวหมดก่อนนะคะ เราต้องหาสารกำหนดปริมาณก่อนลูกนะคะ วิธีการนะคะไม่ยากลูก ก่อนหนูจะไปหานะคะ หนูจะต้องเขียนสมการเคมีขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ดุลให้เสร็จด้วยสำคัญมากอ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยลูกนะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ บวกกับ แคลเซียมคลอไรด์นะคะ ได้เป็นนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูจะต้องเขียนผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ทีนี้สารตั้งต้นเนี่ยต้องใส่สถานะเป็น AQ ด้วยนะลูกนะอ่ะมันเป็นสารละลายนะ คะอ่ะทีนี้ลูกนะ การเขียนสมการเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเนาะนะคะ หนูก็หาเลขออกซิเดชันของธาตุโซเดียมบวก1 OH ลบ1แคลเซียมบวก2 Cl ลบ1นะคะ ตรงนี้ต้องคล่องแล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะบวกจะไปจับลบ โซเดียมจะเจอกับคลอไรด์ออนได้เป็นโซเดียมคลอไรด์ Na บวก1 Cl ลบ1เนาะนะคะ จะได้เป็น NaCl ส่วนแคลเซียมเนี่ยบวก2จะเจอกับไฮดรอกไซด์ เพราะนั้นนะคะมันจะได้เป็น CaOH ทั้งหมดห้อย2นะคะ บวก2เจอลบ1 2ไขว้ นะคะ ผลิตภัณฑ์จะได้เป็นแบบนี้นะลูกนะอ่ะทีนี้นะคะเหลืออะไรนะคะ เหลือดุลสมการใช่ไหมนะคะ หลักการไม่ยากนะคะ พยายามมองหาตัวที่มันง่ายๆก่อนนะ ตัวห้อยที่มันแตกต่าง คลอรีนเนี่ยห้อย2แต่คลอรีนตรงนี้เป็น1เห็นไหมนะ ด้านซ้ายเป็น2ด้านขวาเป็น1เพราะฉะนั้นดุลเลข2ลูกนะ ข้างหน้า NaCl เพราะฉะนั้น คลอรีนเนี่ยนะมันจะเป็นไงลูก2เท่ากันนะคะอ่ะเช็คนะคะ เพราะนั้นเนี่ย Na เนี่ยนะคะจะกลายเป็น2ด้วย ดังนั้นเราก็ดุล2หน้า NaOH นะคะ เราดุล2ข้างหน้าตรงนี้ Na จะเป็น2ละ เพราะฉะนั้นลูกนะคะตัวอื่นเนี่ยมันจะเท่ากันหมดนะคะ ให้หนูเช็คด้วยอีกรอบหนึ่ง สังเกตแคลเซียมเท่ากันแล้วอย่างละ1นะคะ OH นะคะเท่ากันแล้วลูกนะคะอย่างละ2แบบนี้คือเราดุลเสร็จนะคะพร้อมเอาไปใช้งานนะคะดุลเสร็จเราก็ติ๊กถูกไว้ก่อนนะกันเราลืมนะคะ หลังจากนั้นเราต้องหาตัวหมดใช่ไหมลูกการหาตัวหมดไม่ยากลูกนะคะเราจะใช้หลักการที่เรียกว่าโมลส่วนสัมประสิทธิ์จับมาเทียบกันลูกนะคะ มันคือสัดส่วนในการทำยานั่นเอง นะคะทีนี้นะคะเราเนี่ยนะคะจะเอาสัดส่วนมาใช้โดยใช้โมลส่วนสัมประสิทธิ์นะคะค่าไหนที่ได้น้อยกว่านะคะตัวนั้นจะเป็นตัวหมด นะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะเวลาที่เราจะหาเนี่ยเราก็ต้องยัดอะไรลูก ยัดไอตัวเลขเนี่ยนะหน่วยเป็นกรัมเนี้ยลงไปนะก่อนอื่นนะคะเราเริ่มด้วย โมลนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์หารด้วย2นะคะนี่คือโมลส่วนสัมประสิทธิ์เนาะนะคะ vs โมลของ แคลเซียมคลอไรด์นะคะหารด้วย1นะคะเป็นแบบนี้ นะคะหลังจากนั้นลูกนะคะเราจะยัด G ลงไปในนี้ลูกนะเราจะใช้สูตรโมลเท่ากับ G ส่วน M นะคะโมลเท่ากับ G ส่วน M โดยที่ G คือมวลหน่วยเป็นกรัม M คือมวลโมเลกุลนั่นเองนะคะเราก็ยัดลงไปนะเป็น 4.0 นะคะแล้วก็หารด้วย นะคะ40นะคะคูณ2ข้างล่างนะคะ ทำไมหารด้วย40เพราะว่านะคะมวลโมเลกุลของเจ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันเป็น40นะคะโซเดียม23 O 16นะคะ H เป็น1หนูจะรวมกันได้เป็น40ทันไหมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะได้ก้อนแรกหนูคิดเลขออกมาเลยลูกนะหนูจะได้นะคะข้างบนเนี่ยตัดเป็น 0.1 0.1 หารด้วย2หนูจะได้เป็น 0.05 นะคะเพราะนั้นเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ไปทำด้านขวานะคะทำเหมือนกันนะคะ แคลเซียมคลอไรด์เนี่ยเป็น 11.1 นะคะ แล้วหนูก็เป็นไงลูกนะไปหา M ใช่ไหม นะ แคลเซียมเป็นเท่าไหร่ก็คือ40คลอรีนมี2นะคะมวลอะตอมคลอรีนเนี่ย 35.5 ลูก เพราะนั้นหนูจะได้เป็น40บวก71นะคะได้เป็น111นะคะ M นะคะเป็น111นะคะหนูก็ยัดเลย111นะคะแล้วก็คูณ1นั่นเอง ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะได้ข้างบนเนี่ยเหลือ 0.1 นะออกมาเป็น 0.1 แบบนี้นะคะทีนี้นะคะถ้าเจอแบบนี้นะตัวเลขเนี่ยนะคะให้เราเลือกค่าที่น้อยกว่านะคะเวลาเราหารออกมาได้แล้วเนี่ยให้เราเลือกค่าที่น้อยกว่านั่นก็คือ 0.05 นั่นเอง เพราะนั้นเราจะได้ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะคะเป็นสารกำหนดปริมาณหลังจากนั้นเราจะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเทียบหามวลของโซเดียมคลอไรด์กับมวลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเอง โอเคเพราะนั้นสิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะสมมุตินะคะให้โซเดียมคลอไรด์เนี่ยเป็น x กรัม ส่วนแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็น y โอเคป่ะมาเกิด x กับ y กรัมตามลำดับนะคะ หลังจากนั้นหนูจับไอ้ 0.05 เนี่ยนะคะที่หนูหาได้เนี่ยนะคะมาใช้ต่อเลยลูกนะ ก็จะเป็น 0.05 นะโยงมาไว้ตรงนี้ จับเท่ากับใช้หลักการเดิมลูกนะคะก็คือโมลส่วนสัมประสิทธิ์เพราะนั้นอย่างอันนี้จะเป็นโมลโซเดียมคลอไรด์หารด้วย2นะคะส่วนอันนี้จะเป็นโมลแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ หารด้วย1โอเคไหมลูกนะอ่ะนะคะแล้วเราก็ยัดลงไปโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเราติดเป็น x กรัมนะคะแล้วเราก็หารด้วย นะคะโซเดียมคลอไรด์นะคะมวลโมเลกุลเขาจะเป็น 58.5 ลูกนะ 58.5 นะคะทีนี้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็น2เนาะนะคะก็คูณ2ข้างล่างด้วย เพราะนั้น x นะคะหนูจะได้ออกมาเป็น 5.85 กรัมนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นมวลของโซเดียมคลอไรด์นะคะที่เกิดนะ ทำเหมือนกันลูกนะจับเท่ากับ y นะคะ ทีนี้จับเท่ากับ y นะคะอันนี้คือ y นะคะแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะไปคิดเองนะได้เป็น 74 นะคะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์มวลโมเลกุลเป็น 74 หนูก็หารด้วย 74 ทีนี้สัมประสิทธิ์เป็น 1เนี่ยหนูก็ไม่ต้องเขียนหรอกนะค่ามันจะได้เท่าเดิมนะคะดังนั้นหนูก็ดูก้อนนี้ลูก 0.05 เท่ากับ y ส่วน 74 นะคะเห็นไหมนะแล้วหนูก็เอา 74 เนี่ยย้ายขึ้นไปคูณนะคะหนูก็จะได้ออกมาว่า y เนี่ยมันมีค่าคือ 3.70 กรัม นะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะทราบแล้วแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ย เป็น 3.70 นะคะหลังจากนั้นนะคะหนูก็เอามารวมกัน นะคะถ้ารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้มวลของ Product ทั้งหมดนะคะซึ่งนะคะถ้าคิดเลขออกมาเนี่ยจะได้เป็น 9.55 กรัม เพราะนั้น M นะคะผตพที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ต้องตอบเท่านี้ลูก 9.55 นะคะ ก็คือข้ออะไรลูกข้อ 2นะคะหนูเห็นไหมนะคะว่าโจทย์ข้อนี้เอาจริงแล้วมันมี pattern ในการทำอยู่นะคะถ้าเราฝึกซ้ำๆนะคะเราจะต้องทำได้อย่างแน่นอนทีนี้พี่บอกก่อนเลยนะว่าข้อสอบสอวน.เคมีนะคะมันไม่ใช่การขายของเล่นนะคะ มันไม่ใช่อยู่ดีหนูติววันนี้นะคะแล้วพรุ่งนี้หนูจะได้ โอเคไหมมันต้องผ่านการฝึกฝนทำซ้ำๆนะคะแล้วก็ทำหลากหลายแนวแต่ทีนี้นะคะถามว่าถ้าหนูนะคะมาติวกับพี่หนูจะได้อะไร สิ่งที่หนูจะได้นั่นก็คือนะคะ วิธีการคิดในการทำโจทย์เก่าเนี่ยปีที่แล้วทั้งหมดนะคะ แนวโจทย์ที่ออกล่าสุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอาไปออกซ้ำถูกไหมลูก ถามว่าจะออกตรงๆไหมแบบเหมือนกันเดะเปลี่ยนตัวเลขก็คงไม่หรอกนะคะ แต่หนูจะได้หลักการไปนะหนูจะได้หลักการนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือเหมือนสรุปรวบยอดทั้งหมดนะคะ หนูจะรู้ทริคเพิ่มเสริมเติมว่าอะถ้าหนูไปทำข้อสอบ แล้วเจอโจทย์คล้ายๆกันเนี่ยหนูจะทำยังไง นะคะ มันก็จะมีหลักการหรือ pattern อยู่ โดยเฉพาะไอ้บทปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยนะ มันจะใช้หลักการซ้ำๆอ่ะพี่จะบอกให้ แต่จุดสำคัญคือการตีโจทย์ให้ออก นะคะ แล้วใช้นะคะทฤษฎีหรือความรู้เนี่ยไปประยุกต์นะ แต่ถ้าทีนี้ถ้าเราเก็งไปได้อะว่ามันน่าจะออกประมาณอย่างนี้ ไม่น่าเกินแบบนี้หรอกนะคะ มันก็จะมีโอกาสได้คะแนน เก็ตไหมนะคะ คนสอบสอวนปีนี้นะไม่ได้สอบคนเดียวลูกนะ สอบกันเยอะมากนะคะ เพราะนั้นเราจะทำยังไงอ่ะให้เรามีโอกาสที่แบบเฮ้ยติวสั้นที่สุด แต่มีโอกาสได้คะแนนอย่างน้อยหนูได้ไปลองข้อสอบใช่ป่ะ ถูกป่ะ แต่ถ้าสมมติใครมีพื้นมีความรู้มาแล้วอ่ะมาเรียนปุ๊บเฮ้ยนี่มันเทคนิคเทคนิคเทคนิคนี่หว่า เพราะฉะนั้นเวลาหนูไปทำหนูก็จะทำได้ไวขึ้น แค่นั้นเอง โอเคนะคะ งั้นเรามาเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ